สวัสดีค่ะ พวกเรา C2S.Channel
กินตามโซเชียลวันนี้พวกเราจะทำเมนู
มาม่าคาโบนาร่า
วัตถุดิบที่เราใช้มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันที่หนึ่งนะคะเป็นมาม่าค่ะ มาม่าทุกคนจะใช้มาม่าแบบไหนก็ได้นะคะ เป็นมาม่าเกาหลีมาม่าปกติก็ได้ค่ะ อันต่อมานะคะเป็นพาร์เมซานชีสค่ะ แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เอาไหนก็ได้ค่ะ อันต่อมานะคะเป็นเบคอนค่ะ ทุกคนจะใช้อย่างอื่นก็ได้ไส้กรอกก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะนี่ค่ะเบคอน อันที่สี่ค่ะ
ไข่ไก่6 ฟองค่ะ
ต่อมาค่ะ
เกลือและพริกไทยตามชอบ
ขั้นตอนที่ 1 เตรียมน้ำร้อนต้มเส้นมาม่า
ขั้นตอนที่ 2 พอน้ำเดือดนำเส้นมาม่าลงหม้อ
ขั้นตอนที่ 3 นำไข่มาแยกไข่แดง เราจะใช้ไข่แดง 2 ฟอง ไข่เต็มใบ 1 ฟอง
ขั้นตอนที่ 4 ใส่พาร์เมซานชีสลงไปผสมกับไข่ที่เตรียมไว้ แล้วคนให้เข้ากัน
ขั้นตอนที่ 5 พอต้มเสร็จ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ
ขั้นตอนที่ 6 นำเบคอนลงไปทอด
พอเบคอนสุกได้ที่แล้ว นำมาม่าที่เตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ
หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน
เพื่อนๆอย่าลืมใส่พาร์เมซานชีสกับไข่ไก่ที่เตรียมไว้ด้วยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องเปิดไฟอ่อนมากๆนะคะ ไม่อย่างนั้นไข่ของเราจะสุกเกินไปค่ะ
เสร็จแล้วจัดใส่จานได้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้เมนูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
น่ากินมากค่ะ
ฝากสมาชิกตัวน้อยของช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ